เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า ImmortalZ นะฮะเป็น Minecraft แนวอ่า M C พี วี พี นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเล่นอ่ายิงปืนกันในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ของไม่ตกเว้ยนะครับแต่ว่าคนอื่นที่ตกหมดทุกคนนะฮะแล้วก็ถูกยศด้วย เราก็จะพยายามไม่ยิงคนถ้าเกิดคนไหนไม่ยิงเรามั้งนะกล่องแจกของฟรีก็คลิกขวาผมนะครับ นี่ก็จะได้ของตามนี้แต่ว่าผมไม่เอาเว้ยอ่าทิ้งไปนะฮะเรามีของดีอยู่ในกล่องแล้วนะครับผมโอเค อันนี้คืออะไรฮะ อ๋อเป็นป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อ่านกฎด้วยนะ ห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นต่างๆ ห้ามด่าแอดมิน แอดมินหล่อมาก มีอีกแต่ไง รอก่อนกำลังคิดนะฮะ อ่า logout ผิดกฎขังคุกแปดนาทีทุกทุกคนนะครับ ห้ามเถียงแอด ห้ามเถียงแอดมินหมั่นไส้แบนนะครับ อีอีนะฮะ ใครยิงปืนใน spawn รบกวนมากเกินไปจนแอดทนไม่ไหว คุกนะครับผม คุกตัวเลยแหละนะ โอเค นี่คืออะไรฮะ อะไรวะเนี่ย เซต enchant เติม ห้าสิบ บาทได้ สองเซตฮะ เติมกับแอดมินโปรโมชั่น ตายตกหมดนะ ตายตกหมดนะครับ เซตนี้ไม่โหดมากแต่ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ก็คือ อ่า ไม่มียังดีกว่า ทุยไม่ใช่คือแบบว่าดีก็ เอ้ยไม่ใช่ดีดิหมายถึงมีก็ดีแล้วนะครับผม โปรโมชั่นเติมบัตร ห้าสิบ หรือ เก้าสิบ TrueMoney รับเลยทุกครั้งครับผมก็จะได้รับ สองกระบอกนี้ใช่ไหม หรือว่ากระบอกไหนกระบอกหนึ่งมาเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ และของโดนเกณฑ์แอดมินไม่รับผิดชอบผมแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าให้ดีนะผมแนะนำคุณผู้ชมนะก็คือแบบว่า ถ้าใครจะแลกของกับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คุณควรมีอ่าคลิปไม่ใช่คลิปดิหมายถึงแบบว่ากล่องที่แบบว่าไม่ใช่กล่องดิไอ้เหี้ย ผมเป็นอะไรของผมวะเนี่ยคือต้องมีโปรแกรมอัดคลิปไว้ด้วยผมขอโทษที่หยาบคายนะก็คือต้องมีโปรแกรมอัดคลิปไว้นะครับ แล้วก็ <coughs> อัดระหว่าง ทำการแลกเปลี่ยนของหรืออะไรอย่างงี้นะครับถ้าเกิดเราโดนโกงเนี่ยเราสามารถอ่าเรียกร้องแอดมินได้ว่าเนี่ยผมโดนโกงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไอคนนั้นเนี่ยจะโดนแบนไปนะครับ เซตเติมเงิน พี วี พี ห้าสิบ ราคา ห้าสิบ ทูคลิกดูฮะ มีอะไรบ้าง อ๋อคือแบบว่าไว้ลง พี วี พี อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีปงมีปืนนะครับผมมีกระสุนปืนนะโอ้โหครบครบมือเลยนะเนี่ยในของนี้เขาครบจริงๆนะครับ อันนี้แบบเนี่ยเติมเงินด้วย TrueMoney สามร้อยทูได้รับเลยฮะ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์อัปเกรดปืนเป็น C Max กระสุนคลิกขวาฮะ ปืนอะไรยังไม่มีสักนิดเลยครับผมนี่คือของกล่องของผมเนี่ยนี่ของตกโอ้โหโคตรสบาย เป็นอะไรที่แบบว่าผมสบายใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับ อันนี้คือแบบเติมบัตรห้าร้อยทูรับไปเลยตามนี้แรงสุดๆ อี อี เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะผมแล้วผมไม่สนใจ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะผมสนใจไอ้รูปด้านบนมากกว่านี่มันโอ้โห ของจริงว่าคุ้มจริงไม่ติงนางยิงทีโอ้โหแตกเลยนะครับโอ้โหบัลลับเทิม โอ้ย what the fuck มันคืออะไรวะเนี่ยเห็นหำตุงเลยหำตุงนึกถึงเพลงอินเดียที่มันเอามาแปลเลยอะ <laughs> ไม่ได้เอามาแปลคือแบบว่ามันเอามาปั่นนะฮะ What the fuck What the fuck แค่นี้เหรอ ไอ้แก่ฮะ ไอ้แก่ ไอ้แก่ เติมเงินกับแอดมินในเกมหรือทาง Garena แอดนะครับผม Garena แอดมินตามนี้เลยนะครับผมเนี่ย ถ้าเกิดแอดเอ้ยไม่ใช่ดิ แบบว่าต้องคอยระวังด้วยครับผมเวลาเราจะเติมเงินเนี่ยเราควรมาเช็ค ไอ ดี Garena ก่อนนะครับว่าใช่อันนี้หรือเปล่านะฮะ เอาละห้องแลกไอเทมต่างๆนำปืนมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ นี่แหละเนี่ยแบงค์พันได้จากการเติมเท่านั้นแลกไม่ได้นะครับ อี อี เว็บเติมเงินคลิกขวาเติมแล้วบอกแอดมินนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะหรือเติมทาง Garena แอดมินตามนี้นะครับมี Garena เดียวนะฮะ บอกแล้วต้องคอยระวังคนแอบอ้างด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนี่ครับ สามารถมาเลือกซื้อกระสุนปืนซื้อยาซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นได้นะฮะแล้วก็สามารถนำปืนมาขายที่ช็อปนี้ได้นะฮะประมาณนี้นะครับผมโอเค อันนี้อะไรวะเนี่ยตารางเติมเงินได้เงินตามนี้ครับผมห้าสิบทูได้รับเงิน หนึ่งพันห้า อี เอ ครับผมก็เป็นแบงค์พันนะฮะตามนี้นะครับก็สามารถมาดูรายละเอียดต่างๆกันได้ มาฮะเรามาดูโซนนี้กันดีกว่าครับผมโอเคเติมเงินสูงสุด สูงที่สุดในเซิร์ฟได้รับไปเลยหนึ่งเซตปืนแรงโคตรๆนะฮะเป็น เอ เอส ห้าสิบ Neon Neon เนียนก็ได้ Lighting ครับผมเนี่ยผมอ่านไม่ออกก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ โอเคแล้วมึงจะยืนบังหาพระแสงเลเซอร์เลยฮะ ฮะฮะ เออนะครับผมโอเคเติมบัตรห้าร้อยตั้งแต่วันนี้ได้รับไปเลยโปรโมชั่นนะครับผมนี่เฮ้ยปืนนี้เท่ว่ะ เฮ้ยแม่งเท่จริงนะเนี่ยผมชอบนะครับปืนแรงแรงๆเติมเงินไม่แพงนะครับอีอีติดต่อแอดมินเลยนะครับเติมเงินด้วยห้าสิบทูได้รับของไปตามนี้ฮะคลิกขวา G ทรง จี ซี เก้าสิบก็ตามนี้นะฮะ เราสามารถนำ จี ซี ไปแลกของได้นะครับผมนะฮะ drop จากกล่องใน map นะครับ loot สองหาเลยครับผมโอเคแล้วก็ drop จากกล่องใน map นะครับโอ้โหมี Barrett drop ด้วยเหรอ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นั่นแหละนะฮะ Rocky Ford เอ้ย เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Rocky Ford ก็ต้องอยู่ Rocky Ford เดเออนะครับ อันนี้ก็คลิกขวาซื้อฮะโอ้โหเดี๋ยว มึงจะแพงไปไหนวะเนี่ยผมมีเงินในตัวเท่าไหร่วะเดี๋ยวขอ นี่แป๊บหนึ่ง มีศูนย์บาทครับเติมเงินจนครบ สองพัน TrueMoney นะครับได้รับทันทียิงทีหัวทิ่มนะฮะก็คลิกขวาดูรายละเอียดครับ ammo จะบอกนะไม่จำกัดเหรอ จะบอกว่าใช้อะไรเติมก็ได้เอ้ยไม่ใช่แบบว่าไม่ต้องใช้กระสุนปืนแต่ว่าเติมได้ปืนแรงในกาชามีอยู่หนึ่งกระบอกแต่หายากมาก เอ็ม สองร้อย ไทย สองพันสิบเจ็ด ถ้าเปิดแล้วไม่ได้ของคือดวงซวยไม่ได้บั๊กนะครับผมเตือนนะฮะกาชาปองสุ่มไอเทมกดคลิกขวา จี ซี สาม อี เอ นะครับมีของแรยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นใจอย่าเปิดเฉพาะเพราะของมันหายากนะครับเดี๋ยวหัวร้อนอ๋อนะครับเดี๋ยวเราต้องลองดูฮะ มี จี ซี ป่ะวะ ขอดูแป๊บนึงนะครับว่าผมมี จี ซี หรือเปล่านะถ้ามีเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผมผมมาลองเปิดกันเลยฮะ อ่า เอ็ม สองร้อย ไทยใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนว่าในนี้มันมีหรือเปล่าเนี่ย เอ็ม สองร้อย ไทย แต่ผมเดาว่าไม่น่ามีนะฮะถ้ามีนี่แบบว่าโคตรแรง นี่ไง โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมมีในผมมีในกล่องแล้วผมเราจะมาลองสุ่มดูครับว่ามันจะได้ยากขนาดไหนฮะ ไอ เอ็ม ไอ อ่ะ ไม่เอาครับผมเราจะคลิกให้ดูว่าผมว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ ไอ เอ็ม ไอ ฟึบ ฟึบ Bandit ดี เอ็กซ์ ฟึบ Sky Nvidia ฟึบ เอ ดับเบิลยู Magnum Golden นะครับ เค ที Del แล้วก็ เจแท็กเอานี่ไงได้แล้วโอ้โหเยี่ยมได้มาหนึ่งกระบอกแล้วโอ้เยี่ยมเลยฮะทีนี้สุดยอดนะผมนี่ฮะ ลายไทยเหรอ ยังไม่เห็นเป็นลายไทยเลยเอ้ยอ๋อเป็นลายไทยครับผมเป็นลายปืนไทยนะฮะอ๋อสุดยอดนี่ครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดนี้ลงเล่นนะครับพันทูเลเวลห้าเยี่ยมไม่รู้ว่าหนึ่งพันทูนี่ได้ทั้งเซตหรือว่าชิ้นละพันนะฮะแต่เดาว่าน่าจะเป็นแบบว่าเซตละพันอะไรทำนองนี้นะครับแบบว่าสี่ชิ้นนี้ได้มาพันหนึ่งเลยนะครับผมจะเอาเชแท็กนี้ลงฮะเป็นของ rare นะครับพร้อมกับปืนอ่า ปืนอะไรดีวะ เลือกไม่ถูกเดี๋ยวนะ เอาไปปืนนี้แล้วกันฮะนี่นี่ นี่เลย อันเดียวกันปะวะ เอออันเดียวกันแหละ อ๋อเราถือไม่ได้เหรอ อ๋อคือเราไม่สามารถถือได้แล้วนะครับแล้ว minigun นะ minigun ก็ไม่ได้ คือถือปืนกลได้ปืนเดียวใช่ไหมเนี่ยแล้วลูกซองเหรอครับได้ปะ ลูกซองได้ปะลูกซองกับ sniper ได้นะฮะเนี่ยสุดยอดมาก เอา bandage มาฮะแล้วก็ med kit มา เยี่ยมโอเคใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่อะแล้วก็เหลืออาหาร กระสุนปืนก่อนแล้วกันอันนี้ใช้ปืนไม่ใช้กระสุนปืนอะไรวะเนี่ย สิบสองอันนี้นะฮะ กระสุนลูกซองอันไหนวะ สิบสองชิปเป่งแล้วไม่มีด้วยครับผมโอเคอันนี้ใช้จุดสี่ศูนย์แปด ammo นะฮะเนี่ยอันนี้เอามาครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไปหาอาหารครับผม ซึ่งอาจจะกล่องนี้ก็ได้โชว์ได้มาเลยครับเยี่ยมไปเลย ไอ้กระสุนลูกซองนี่ไงเยี่ยม นึกไว้แล้วเอ้ยนึกไว้แล้วนะฮะว่าต้องมีแน่ๆกระสุนลูกซองเป็นไงเรารู้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะไปลง map อ่า ฟอร์ตี้พายแล้วกันเนี่ยให้คนรู้ว่าเรามาฟอร์ตี้พายหน่อยหนึ่งนะครับโอ้โห map นี้ผมไม่ค่อยได้มาลงเลยเนี่ย ไม่ใช่ map นี้นี่แบบเป็นเมืองนี้ผมไม่ค่อยได้มาลงฮะเดี๋ยวเราจะลองฟาร์มของให้ดูนิดนึงครับผม ว่าของแต่ละอย่างนี้มีอะไรบ้างนะฮะ โช โอ้โหเดี๋ยวเปิดมาปุ๊บได้ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เลยครับผมโหสุดยอด เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรหน้าตาดีแค่นี้ จะแยกไว้นี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าคนตายปุ๊บเนี่ยแล้วของมันเด้งตกนะฮะ แล้วเราเผลอไปเก็บมาปุ๊บนะครับผมแล้วก็จะไม่สามารถยิงปืนในช่องนี้ได้นะฮะอ่า ฟลอตตี้ ฟลอตเขียนไงวะฟลอตตี้ ฟลอตตี้ครับผมผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเขียนว่ายังไงนะครับเปิดมากล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องแรกเนี่ยผมได้ sniper เลยนะเว้ย โอ้โหโคตรเจ๋งเลยครับผมเนี่ยสุดยอดมากๆฮะ เยี่ยมเลยนะ โอเคนี้ไม่มีอะไรครับผมผมจะขึ้นไปอยู่ที่สูงๆนะครับเนื่องจากคนเนี่ย เรามี sniper ใช่ไหมล่ะเราจะได้สอยคนง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ จุบุจุบุ โอเคเราต้องคอยระมัดระวังคนนะครับ ไม่รู้ว่าคนแต่ละคนเนี่ยจะโหดกว่าผมหรือว่าผมจะโหดกว่าก็ ไม่รู้นะฮะ เอาแล้วใครยิง ทำไมเรายังไม่ทันเห็นเลยวะเนี่ย โอ้ my goodness โอ้โหปืนมันเร็วมากเนี่ยผมเดี๋ยวผมขอวิ่งไปยิงมันก่อนนะ เมื่อกี้อุตส่าห์เห็นคนแล้วก็จะยิงคนสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนวะแม่งเอ้ยโอเคแล้วกดชิปไปก่อนนะครับ คนคนคน โอ้ยไม่ทันจริงๆว่ะ ปืน FAMAS C-Max นี่ไวมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไม่ยอมนี่ของเราอุตส่าห์โหดนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ แม่ง ถ้าจะเกิดเราพลาดอีกนี้คือเราซวยมากๆแล้วนะฮะอาหารใครวะโดมาก่อนไม่รู้ เป็นเด็ดใครไม่รู้นะครับผมมันจะทิ้งไม่ทำมะเขือเทศอะไรไม่รู้นะฮะ หรือว่าให้รู้ว่ามีคน อ่าแตกมาเลย คนที่ยิงเราใช่คุณไอไอนี่ปะ ไม่ใช่ชากุซ่า ชากุซ่ายิงเราจากทางไหนครับเนี่ยโอ้โอเคโอ้โหแม่งอยู่เต็มเลยป่ะ เฮ้ยรีเปอร์รีเปอร์ชื่อมันคุ้นๆจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหวัดดีพวก หวัดดีนะตายเถอะนะเนี่ย โอ้ผมไม่ตายง่ายๆแน่ๆผมไม่ตายง่ายๆแน่ๆโอ้ my goodness นี่ฮะขอ reload กระสุนปืนแป๊บนึงครับผมทำไมรู้สึกว่าวันนี้วันนี้มือไม่ค่อยขึ้นเลยนะเนี่ย ให้ตายจริง โอ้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 ไอชากุซ่าอีกแล้วเหรอ อืม อืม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 โอ้โหโอ้โหเลือดลดอย่างไวเลือดลดอย่างไวเลือดลดอย่างไวโอ้ my goodness โอ้ my goodness เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดลดอย่างไวเลือดลดอย่างไวโอ้โหช็อตไปแล้วฮะทีนี้ เลือดนี่ผมลดอย่างไวนะครับนี่ลดอย่างไวลดอย่างไวไวจัดไวจัดไวจัดประหยัดจริงไวจัดประหยัดจริงไวจัดประหยัดจริงฮะโอ้โหตั้งผมไม่ลงแล้ว
ถ้าเกิดเกาะแตก
ก่อนนะฮะ เกาะเราแตกไปแล้วผมโอ้โหชิ้นหนึ่งฮะ ไม่เหลือซอสแล้วนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยว fix ออแป๊บนึงนะฮะ อาซ่อมอ้าวชิบหายซ่อมไม่ได้ อา fix ออนี้อ่าได้แล้วครับผมเนฟเกาะแตกไปหนึ่งชิ้นนะฮะคุณผู้ชมครับโคตรสวยนะไม่เป็นไรเราซ่อมของไม่ทันอย่าโทษคนอื่นนะครับ ผมว่าผมเล่นปืนกลดีกว่า sniper นี่แม่งเริ่มไม่รุ่งเลยฮะ เล่นปืนกลปืนกล โชะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้แล้วกันนะอ่าโอเค ต่อไปนี่ก็จะเป็นปืนนี้นะครับ อ่าปืนไหนวะที่มันแบบดีๆหน่อย FAMAS แล้วกัน เห็นว่าคนใช้เยอะจังเลยนะครับรู้สึกว่าเวลาเรายิงรัวๆเนี่ย ถ้าเกิดเราคลิกรัวๆนะครับคลิกย้ำๆอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรรัวนะฮะ อันนี้เก็บไปครับผม มันไม่จำเป็นเดี๋ยวเราเก็บในกล่องกระสุนปืนก่อนฮะ นี่แล้วก็ C Max มาเดี๋ยว C Max C Max นี่อยู่นี่นะครับเรียบร้อย เอามาแยกไว้ครับ อ่าชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากฮะ reload กระสุนไปแล้วก็ไปเมือง Smallville ดีไหม ไปฟอร์ติพายก่อนไปล้างแค้นนะฮะ เจอแล้วเว้ยมันอยู่ในบ้านนี้หรือว่าตรงถนนมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมแต่ว่าวิ่งมาฮะ สวัสดีเพื่อ อุ้ยอุ้ยไม่ทันยิงยิงไวจังยิงไวจังยิงไวจุงยิงไวจุง ยิงไวจุงยิงไวจุงยิงไวจุงมันยิงไวจุงยิงไวจุงถ้ามันยิงไวจังวะคุณผู้ชมครับ เรานี่รีเลือดแทบไม่ทันนะฮะ ตายไปแล้วครับ อ่าตายไปแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนยิงนะฮะ ชากูซ่ายิงว่ะ แล้วชากูซ่าอยู่ทางไหนวะเนี่ยชากูซ่ามีชั้นบนมีชั้นล่างมีนู่นมีนี่ฉันจะตีก้นเธอ อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นด้านบนแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่า ด้านบนก็โดนยิงง่ายเหมือนกันรู้สึกอ่าคือต้องคลิกรัวๆนะครับอ๋อปืนกลในเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวจะลองเอา minigun มาลงดูนะครับเผื่อแบบว่า minigun นี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองนะครับเดี๋ยวต้องลอง test ดูฮะ แอบอยู่นี่ไว้กด shift ไว้ครับ แอบอยู่นี่แล้วกด shift ไว้ฮะ มีคนอยู่ด้านในครับผมผมเห็นชื่อเมื่อกี้ฮะ แต่วิ่งมาแอบนี่ก่อนแป๊บนึง นั่นไงชื่อเห็นแล้ว นี่ไง ฉันจำได้แน่นะพวก ฉันจำนายได้ ฉันจำได้นายโอ้ my goodness นะครับเราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะ ขึ้นมาเลยของผมคงไม่เปิดแล้วฮะก็แล้วแต่ดวงแล้วกันเนาะว่าคุณมีอะไรจากกุซ่าจากกุซ่า คิด เอส วี นี่โคตรไวเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเล่นคิดบ้าง ผมให้ชุดเซ็ตพันไปใหม่แล้วโอเคครับผมเนี่ยขอบคุณมากแอดมินนะครับอันนี้ก็เก็บไปก่อนฮะชุบชุบชุบ เปลี่ยนปืนให้ผมเป็นคิด เอส วี บ้างนี่แต่นี่มีห้าสิบนัดเองอ่ะ วิตะรัวตะรัวตะรัวจริงอันนี้ อันนี้ค่อนข้างจะรัวเลยนะฮะ รัวเลย กระสุนปืนนี้ใช้อะไรวะ สตาร์แน็กสตาร์แน็กอยู่นี่ครับ สามสิบนัด ได้อยู่ได้อยู่โอเค let's go let's go man ซึ่งตอนนี้คนอยู่ไหนกันมาเนี่ย โอ้โหอยู่นู่นครับแจ่มแจ้งแดงแจ่มมากๆแจ่มแจ้งแดงแจ่มมากๆเราต้องวิ่งขึ้นไปบนตึกนั้นนะฮะเพราะว่าตึกนั้นนี่มีคนอยู่เว้ยนะครับโอเค ซึ่งคนบนตึกเนี่ยมันจะมองเราเห็นได้ชัดเจนมากๆครับผมเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยมองคนไม่ค่อยจะเห็นเว้ยนะแต่ไม่เป็นไร เราจะวิ่งขึ้นไป ถ้าผมมีโล่ก็น่าจะดีด้วยเนี่ย มันลงมาแล้วฮะมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้วหรือว่ามันกำลังเดินขึ้นไปด้านบนไหม อาจจะเดินขึ้นไปด้านบนก็เป็นได้นะครับผมนี่ฮะ เราก็จะวิ่งตามมันไปนะครับ ฟึบฟึบ ชักสวัสดีจ้าแตกไปเลยแตกไปเลยถ้าเกิดมีใครมาอีกนี่คุณเละแน่ๆนะฮะคุณผู้ชมครับ เอ้ยไม่สามารถใช้ปืนนี้ได้เออเอาโล่มาเยี่ยมเป็นอะไรที่แบบว่าเยี่ยมมากๆครับผม วันนี้มีมีกล่องมีอะไรปะวะไม่มีหรอโหจะทิ้งของอ่ะ ของมันเยอะ ของมันเยอะไปหมดเลย อ๋ออ๋อเอาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดก่อนดีกว่า กระสุนผมหมดนะครับ ผมตามแน่ๆผมบอกเลยว่าผมตามแน่ๆ ผมตามแน่ๆผมตามแน่ๆผมบอกเลยว่าผมตามนะฮะ อ่าประมาณนี้ ทิ้ง ทิ้ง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 โอ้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  เดี๋ยวขอ reload กระสุนก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงขอ reload กระสุนก่อนมัน reload นานลูกรัก ตีตีตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆบอกแล้วว่าคุณตายแน่ๆนะครับคุณรีเปอร์จ๋าโอเคเดี๋ยวผมขอหากล่องเพื่อทิ้งของก่อนนะฮะ ของมันรกไปหมดเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ทิ้งได้แต่ว่ามันอันตรายนิดนึงนะครับ มีของอยู่ก็สามารถมาเก็บกันได้นะฮะแล้วแต่คุณเลย no drop ก็มีนะครับริวอ๋อโอเคฮะ no drop มีเดี๋ยวเราจะลง no drop ครับผมแล้วก็จะทิ้งของกันฮะ ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปลง no drop ครับผมแต่ว่าเราขอเอาของมาเก็บก่อนนะ กางเกงมันตัวผมยังไม่ได้เก็บกับวะ ใครยิงผมวะเมื่อกี้เห็นนะเนี่ย เห็นนะเนี่ยทิ้งเลยดีวะ มันมีคนยิงเราฮะแต่ว่ามันยิงไม่โดน ฮันแน่ฮันแน่โอเคเก็บไปฮะอันไหนไม่จำเป็น เราแก้ทำมันนิ่งครับผมเนี่ย คุณเพื่ออะไรเนี่ยฮะ เพื่ออะไรพวก เฮ้ยเก็บไปนะผมก็สามารถมาเก็บของในกล่องกันได้นะ โช อ่าลาก่อนเนี้ยผมโอเค อืมไปแล้วผมไป no drop ดีกว่าผมผมขอทับ spawn กลับก่อนนะฮะอ่าหวังว่า คงจะไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอกมั้งนะนะครับถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ยข้อความนี้แล้วเราสามารถออกจาก spawn ได้ไม่ใช่ดิกลับ spawn ได้ผมแล้วก็สามารถออกจากเกมได้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วลง no drop ต่อดีกว่าครับ no drop no drop มา no drop กันเลย อันไหนเป็น no drop เจอแต่นอราด no drop เอาอยู่นี่โอ้โหบนสุดเลยครับผมเรามองไม่เห็นฮะ เอาแล้วครับ map no drop นี้มันจะดีขนาดไหนซึ่งเดี๋ยวเราจะลองใช้ปืนนี้ด้วยนะอะไรปะ ไอ คิว แอล บี อ่ะอ๋อมัน map เหมือนนั่นเลยอ่ะ เหมือนอะไรปะ อ๋อที่เราอยู่เมืองฟอร์ติพายครับแต่ว่าเขาเอาแค่เอามาตั้งไว้นะครับ no drop no drop no drop จ้า no drop จ้าตั้งแต่เล่นของตกเมื่อกี้นี้คนแม่งไม่ลงเลยนะเว้ย <laughs> บอกให้มา no drop นี้แม่งแม่งไม่ค่อยมีของกันนะครับโอเค ขอโทษด้วยที่ผมพูดไวนะจ๊ะรู้สึกติดโคตร ติดแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่ติดเลยนะครับ มันขึ้นตึกเหรอวะใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับผม ซึ่งไอ้โล่เนี้ยคุณผู้ชมครับจำไว้นะคุณอย่าเวลาคุณเจอปืนกลนี่คุณอย่าไปคลิกขวาใส่โล่นะครับผมเพราะว่าโล่คุณจะแตกง่ายมากๆครับผมเนี่ยคุณต้องมีโล่หลายๆอันเลยแหละนะ เรา reload กระสุนปืนไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยโดดลงมาครับโดดมานี่ครับ โอ้เอ้ยนึกว่าแน่โอ้ my goodness นะครับก็คิดดูดิครับเราเซตพันนะครับคุณผู้ชมฮะ เห็นไหมเห็นไหม มันวัดกันที่ความไวไอ้น้องมันวัดกันที่ความไวเออ you know you know you know ไอ้ก่อนจะแตกมาเดี๋ยวเดี๋ยวฟิกออแป๊บ ต้องรีบฟิกออให้ทันก่อนที่คนจะมานะฮะฟิกออใส่ไป โชะโชะเรียบร้อย ไปเดี๋ยวลืมใส่กางเกงว่ะ กกนกางเกงนอกใครไม่ใส่มาลงเลี่ยนโอ้โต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 อ่านึกว่าจะได้นึกว่าจะตายเสียแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวนะ ดักไว้นี่ได้ไหม ดักไว้นี่ได้ไหมอ่ะ โอ้โหคนแม่งอยู่เต็มหน้าเลยฮะ มาเลย มาเลยมาเลย มาเลย come on dude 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 กระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมด พลาดแล้ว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 กระสุนหมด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 ฮะ กระสุนหมด ต้องยิงหัวไว้นะผมเพราะว่าหัวเป็นอะไรที่ป้องกันที่แบบว่าดีมากๆครับผมเนี่ยหัวคันมือว่ะเดี๋ยวนะคันนิ้วชิบเป่งเลยนะฮะเอาละครับผมเราจะมาลองเล่น sniper ดูนะครับที่แบบว่าเขาบอกว่ายิงทีหัวทิ่มนะฮะแป๊บนึงคันมือว่ะแป๊บนึงนะครับหมาผมเรามาเลือกปืนกันต่อเลยฮะ ผมจะลองใช้ แอล คิว แอล บี ใช่ไหมครับผมแต่ว่า ในใจลึกๆเนี่ยนะครับจะใช้ปืนนี้นะครับมันไม่ใช่จะใช้ minigun นะฮะนี่มันดูธรรมดาไปเว้ยเราจะใช้ คิว แอล บี ศูนย์หก ImmortalZ เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แรงพอสมควรนะครับ reload ได้เรื่อยๆเว้ยสุดยอดมาก เยี่ยมไปเลยลง no drop ต่อครับผมเนี่ย no drop ต่อฮะ no drop มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวรออะไรรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะโอ้โหอะไรวะดูกันแน่ อ๋อคือมันมันไม่ต้องเล็งก็ได้เว้ยคุณผู้ชมเอาละฮะเรายึดบ้านนี้เลยก็ได้นะครับผมโอ้โห คิว แอล บี ศูนย์หก Immortal C นี่แม่งโคตรเจ๋งเลยป่ะไม่ต้องเล็งก็ยิงได้ดีด้วยนะฮะ สวัสดีสวัสดีพวกสวัสดีพวกสวัสดีพวก ผมว่าผมเฝ้าบ้านนี้เลยกันนะฮะเป็นการยึดที่แบบว่าดูดีมีออร่ามากๆ โอ้ยิงรัวๆยังไม่มีปัญหาคิดดูครับผมโอ้โหปืนนี่แบบว่าโคตรดีเนี่ยโคตรดีเลยนะครับ หวังว่าคงไม่มีใครเอา sniper มาเป่ากระบาลแล้วนะ นะครับโอเคเดี๋ยวรอคนมาแป๊บนึงเนาะ จะมีใครมาไหมเนาะโอ้โหแม่งตายแล้วไปต้องมีคนวิ่งออกมาจากทางนี้แน่ๆนั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วตายไป ตายไปอยู่ไหนวะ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  ช่างมันเถอะ reload ไปครับผมปืนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีเพราะว่ากระสุนเนี่ยเราไม่ต้องเสียเลยนะฮะแต่แม่งเติมก็ค่อนข้างจะไวมั้งนะไม่แน่ใจครับผมแต่ว่า จากการที่ผมใช้แล้วนั้นมันก็ไวขึ้นนิดนึงนะ อืมอืมออกมาดิออกมาดินัดเดียวตายถูกสังหารโดย Rivth นะครับ เนี่ย Welcome to the jungle ใครยิงเราฮะ ใครยิงเรา นี่ใช่ไหมยิงเหลา บังอาจมายิงเหลาได้ไงครับผมผมมีความรู้สึกเหมือนผมเป็นบอสยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นบอส บอสสุดโหดกระโดดเตะนะฮะ สามารถมาไฟกันได้ มีคนมาทางด้านล่างใช่ไหม เหมือนเห็นเลยอ่ะเหมือนเห็นเลย อะไรมารุ่น ยิงจากทางไหนเนี่ยฮะ เรานี่ไม่รู้เรื่องเลย อยู่ไหนวะ เอ้ยไม่โดนไม่โดนโหอะไรวะ เจอแล้ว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 ตายเออตายไปเด้ งงเด้งงเด้ ไอ้นี่อยู่ด้านหลังครับผมรู้สึกว่ามันจะอ้อมอ้อมเหรออ้อมเหรอชากุซ่า ชากุซ่าจะอ้อมเหรอชากุซ่าครับ สมมติสมมติหลบหลบมอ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 บ ใครยิงเราจากทางไหนวะเนี่ย ได้อยู่ ได้เลยได้เลยให้ลุมให้ลุมให้ลุมจ้าให้ลุมจ้าให้ลุมจ้า Reaper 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 เหรอ ชุดจะแตกแล้วชุดจะแตกแล้วเดี๋ยวเราขอวิ่งมาฟิกออแป๊บนึงฟิกออฟิกอออุ้ยแตกไปแล้วฮะฟิกออแป๊บนึงครับ ฟิกออโอเคเรียบร้อยอ้าวไม่ทันไรนี่ตายเลยนะครับโห โอ้ my god ใส่แป๊บหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยฮะปืน sniper อันนี้ลงนะครับผมแต่ว่าแม่งค้างอะไรขนาดนี้วะเนี่ยผมจะขอใช้เป็น minigun แทนนะฮะเนี่ย อย่างงี้ใช้กระสุนจุดสองสองสี่ ammo นะครับ จุดสองสองสี่ ammo อันไหนวะนี้อ่ามาจะลองใช้ minigun ลุยดู อุ้ยโอ้โห รับประกันความรัวนะฮะ ความรัว no drop ลงต่อเลยครับผม มาฮะโอ้โหต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเออเออเออ minigun redline redline อยู่ไหนวะ เคย deadline ไหมฮะ เคยเดสสมอลเล่เปล่าเคยสมอลเล่เปล่าเคยเดสสมอลเล่ไหมโอ้โหโหดมาก ใช่ไหมโหดว่ะปืนเนี้ย โอ้ โคตรพ่อโคตรแม่โหดเลยฮะทีนี้โอ้โหสุดยอด ผมนี่บอกว่าโหดไปเลยเยี่ยมไปเลยนะฮะเนี่ย ชุดโกงชุดเกราะเราไม่กลัวเลยครับผมถ้าคุณคิดว่าคุณยิงผมทันนะนะฮะ มาเดียมาเดียเกิดมาเกิดตายเกิดตายผมบอกเลยฮะว่าคุณเกิดตายเกิดตายแน่ๆฮะ ใครทำไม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  ทำไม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 ใครทำไมใครจะทำไมฮะ ใครจะไฟก็ผมบอกมาได้นะครับผมผมบอกเลยว่าผมนี่โหดแน่นอนโหดแน่นอนโหดแน่นอนโอเคเดี๋ยว reload กระสุนปืนแป๊บนึงครับ มา มาต่อกันได้ฮะมาเลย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 ครับมาเลยครับเอาเลย รู้สึกว่ามีคนนี้อยู่คนหนึ่งมีคนมีตรงนี้อยู่คนหนึ่งฮะ มันก็มี minigun เหรอวะใช่ไหม เสียงหรือว่าไม่ใช่ หรือว่าเราหาฟูดไอ้เราหูฟาด ผมอยู่ไหนวะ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 เออตายไปเด้ตายไปเด้นะครับปืน minigun นี่เป็นอะไรที่แบบว่าโหดมากๆและผมก็แนะนำด้วยนะฮะเพราะว่าคนโง่ๆแต่ว่าเติมเงินแล้วเล่นเทพได้นะ <laughs> อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมแบบว่าเล่นโง่ๆอย่างนี้ผมก็คงเติมเงินนะฮะ เออบางคนที่แม่งเล่น บ้านรวยด้วยแล้วก็อ่าอะไรว่ามีฝีมือด้วยนี่จะโคตรพ่อโคตรแม่เทพเลยนะฮะแต่ผมนี่โง่ๆยังเล่นได้คิดดูนะครับ ยังเล่นได้ขนาดนี้เออเออไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะโอ้โหมันวิ่งหลบกระสุนปืนเราได้ผมโคตรเทพ มึงจะโหดไปแล้ว
หมดไปแล้วไปไหนพวกมานี่
โอเคนะครับผมก็สลับเซิร์ฟเวอร์ ImmortalZ แห่งนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าจ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับโอ้โหเก็บไปสองเว้ยวู้ฮู้สุดยอด